ต่อค่ะ โอวาทของหลวงตาในพิธีเปิดโครงการช่วยชาติ วันนี้เป็นวันมหามงคลของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ได้เสด็จมาเป็นประธานในงานนี้ จึงรู้สึกว่าเป็นมงคลอันสูงสุด ในวันนี้เป็นวันที่ได้มอบทองคำและดอลลาร์ ที่พี่น้องทั้งหลายทั้งประเทศได้อุตส่าห์พยายามขวนขวาย หามาด้วยความรักชาติความเสียสละ ด้วยความพร้อมเพรียงกันเป็นต้นมา ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2541 จนกระทั่งถึงวันที่ 12 เมษายน 2547 นี้ ปรากฏผลแห่งความรักชาติ ความเสียสละด้วยความพร้อมเพรียงกัน ขอท่านทั้งหลายจงรับฟัง จงรับคำชี้แจงหรือโอวาทธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งแทรกมาในนี้ นำไปปฏิบัติ ระลึกถึงตนเองและรักตนเอง คือรักชาติรักศาสนา ด้วยความเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ระลึกถึงธรรมะติดแนบอยู่กับใจเสมอ ความชั่วทั้งหลายจะไม่มีโอกาสเข้ามารังควานได้อย่างง่ายดาย เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเคยปราบความชั่วช้าลามกอันเป็นภัยต่อสัตว์โลกมาเป็นประจำนานแสนนานกี่กับกี่กัน เฉพาะปัจจุบันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าสมณโคดมของเราได้ทรงปราบมารตัวมหาภัยอย่างยิ่ง ในพระองค์เองจึงเรียบราบไปลงไปแล้ว ได้นำธรรมนั้นมาสั่งสอนสัตว์โลกตลอดมา จนกระทั่ง 2,500 กว่าปี ไม่ได้จืดจางยังสดสดร้อนร้อน คือธรรมอันเป็นมหามงคลแก่โลก จึงขอให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลาย ที่นับถือกราบไหว้พระพุทธเจ้า เป็นขวัญตาขวัญใจตลอดมา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายได้นำไปประพฤติปฏิบัติ วันคืนปีเดือนล่วงไป จิตใจกับธรรมยังไม่ห่างเหินกัน วันนี้หลวงตาไม่พูด วันนี้หลวงตาจะไม่พูดอะไรมากนัก เพราะได้พูดมาเป็นเวลา6 ปีแล้ว ขอความเห็นใจจากพี่น้องทั้งหลาย เพื่อชาติไทยและศาสนาไทย ของเราให้ต่างท่านต่างได้อุ้มชูขึ้นมาด้วยความประพฤติปฏิบัติ ตัวเป็นคนดี นี่เป็นความมุ่งหมายของชาติไทยด้วย เป็นความมุ่งหมายขององค์ศาสดาด้วย ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ นี่คือคำของหลวงตาให้พรนะคะ นี่ค่ะ ต่อนะคะ วัตถุมงคลแห่งชาติ ต่อวัตถุมงคลแห่งชาติ เวลานี้คงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า พระหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เป็นผู้นำโครงการช่วยชาติ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งอดทน ถึงขั้นสละชีวิต บวกด้วยแรงกายแรงใจของชนทั้งชาติ ดังมโนปณิธานของท่านที่ว่า เราเกิดมาแบบโลกเขาเกิดกัน แต่เราจะตายแบบธรรมคลองใจ เวลามีชีวิตอยู่นี้ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลาย ได้เป็นคติตัวอย่างอันดีงาม และทำด้วยความเมตตาสงสารต่อโลก เพราะหลังจากที่เราตายไปแล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดในโลกนี้อีกต่อไปตลอดอนันตกาล สาธุ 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 หลวงตาจึงได้สร้างวัตถุมงคลชิ้นเอกคือทองคำและดอลลาร์ปลุกเสกเพื่อนำชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มอบสิริมงคลเข้าสู่คลังหลวง ปลุกเสกคือการทำให้ศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ท่านทั้งหลายคงจะเคยเห็นภาพที่หลวงตามอบทองคำและดอลลาร์เข้าสู่คลังหลวง พิธีการง่ายๆ ไม่สลับซับซ้อน แต่ดูขลังและศักดิ์สิทธิ์คือก่อนมอบ หลวงตาจะนั่งทำสมาธินิ่งและนาน เพ่งกระแสจิตลงในบาตรน้ำมนต์ จริงค่ะ จริงค่ะเพื่อนๆ ดิฉันก็เคยอยู่ในเหตุการณ์หลายรอบ หลายครั้ง จริงค่ะ จริงด้วยค่ะ จากนั้นท่านจะนำน้ำมนต์ไปประพรมทองคำและดอลลาร์ ที่จะมอบเข้าสู่คลังหลวงอย่างตั้งอกตั้งใจ ตั้งท่าตั้งทางพิถีพิถันเป็นกรณีพิเศษ ด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์สะอาด ด้วยคุณธรรมคุณงามความดี ภายในที่ สัมผัสสัมพันธ์ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ทองคำและดอลลาร์ที่ศรัทธาบริจาค ยกมือขึ้นจบอธิษฐาน เหนือเศียรเกล้า เวลาเอาไป ถวายใช่ไหมคะ แล้วก็ เอาจบใส่หัว เอาจบใส่ก็อธิษฐานเหนือเศียรเกล้า เพื่อนๆคงจะเคยเห็นเนาะ ศรัทธาบริจาคยกขึ้นจบอธิษฐานเหนือเศียรเกล้า พลังจิตแห่งมหาทานของมวลมหาชน นำมาหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว ทองคำแท่งเหล่านี้ จึงเป็นของวิเศษสุดที่จะประมาณได้ ด้วยพลังจิตอธิษฐานที่หลวงตาเมตตาปลุกเสก ให้ก่อนทุกครั้งนั้น เป็นความหมายว่า ทองคำและเงินดอลลาร์ธรรมดา ได้กลายเป็นวัตถุมหามงคล อันศักดิ์สิทธิ์วิเศษขึ้นมา ทันใด เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ บุญญานุภาพของพระสุปฏิปันโนนี่เอง นี่ค่ะรูปภาพ ประพรมน้ำมนต์ ให้ทองคำ และก็ดอลลาร์ด้วย ต่อนะคะต่อค่ะ สมบัติที่เกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์นี้ย่อมมีฤทธาศักดานุภาพ ค้ำชาติบ้านเมืองไม่ให้ ใครคดโกงทำร้ายทำลายได้ เป็นเกราะคุ้มกันภัยให้ชาติ ประหนึ่งจะเป็นเครื่องเตือนสติชาวไทยว่า ผู้ใดก็ตาม ที่คิดคดทรยศชาติ ผู้นั้นจะต้องเดือดร้อน นั่งนอนไม่เป็นสุข ความจันไรบุคคลจันไร จะต้องวินาศไป ด้วยความศักดิ์สิทธิ์แห่งวัตถุมงคลวิเศษ ที่ไหลเวียนเหมือนเงาติดตามตัวหมู่ชน ทุกหมู่เหล่า ท่านทั้งหลายโปรดอย่าลืมว่า พระผู้ปฏิบัติดี ศักดิ์สิทธิ์วิเศษ ด้วยการเอาชนะกิเลสได้แล้วนั้น แม้เพียงหินก้อนเดียว ก็ยังเสกให้เป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์วิเศษขึ้นมาได้ในพริบตา นี่หลวงตา เป็นพระประเภทใด เราท่านทั้งหลายก็รู้ ท่านตั้งจิตเจตนา แผ่เมตตาเต็มสวน ทองคำดอลลาร์เหล่านี้ จึงศักดิ์สิทธิ์วิเศษขึ้นมาเพียงไร เรียกได้เลยว่า นี่แหละคือมหา วัตถุมงคลคู่บ้านคู่เมือง สาธุ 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 สามารถปัดเป่าเสนียดจันไร ให้ชาติไทยได้อย่างแท้จริง บัดนี้ ทองคำแท่งหนัก 12 ตันกว่า เงินดอลลาร์ 10 กว่าล้านดอลลาร์ ได้มอบเข้าสู่ ขออนุญาตก่อนนะคะ นี่ค่ะองค์หลวงตา บัดนี้ ทองคำแท่ง น้ำหนัก 12 ตันกว่า เงินดอลลาร์ 10 กว่าล้านดอลลาร์ ได้มอบเข้าสู่ ท้องพระคลัง ท้องพระคลังหลวง เป็นที่ประจักษ์ตาประจักษ์ใจแล้ว เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อนุโมทนาสาธุการ ลั่นโลกธาตุแล้ว คำพูดขององค์หลวงตาตั้งแต่เบื้องต้นจนสุดท้าย เป็นหนึ่งไม่มีสอง เที่ยงแท้แน่นอน เปรียบเหมือน เมื่อราตรีสิ้นไป พระอาทิตย์ขึ้นแน่ฉะนั้น ผู้ตื่นอยู่ ย่อมทราบเหตุการณ์ด้วยปัญญาว่า นานาธรรมรัตนะ ได้หลั่งรินทั่วแผ่นดินไทย ดอกบัวคือดวงใจสาธุชน เบิกบานแล้ว เพราะได้รับแสงศูนย์คือพระสัทธรรม หลวงตาผู้มีภพสุดท้าย ท่านผ่านมาเพื่อดับทุกข์ร้อน